อ่าครับผมก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมนะครับ ช่องสมชายบิตคอยวันนี้ผมมาแนะนำเว็บอ่าเคมเหรียญฟรีนะครับอ่ามีหลายเหรียญให้ ลองเล่นกันนะครับ เยอะแยะมากมายครับ ก็คือเว็บตัวเพื่อนๆคลิกเข้ามานะครับ ก็กรอกอีเมลตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกดนะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับผมโอเค ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปให้ดูนะเคมฟรียังไงนะครับ ก็คือการทำภารกิจต่างๆ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ เหรียญแปลงถ้าแปลงเป็น บี ที ซี ก็ได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บี ที ซี นะครับ เว็บนี้สามารถถอน ได้หลายเหรียญนะครับ เช่น บี ที ซี นะครับ แอล ที ซี Dogecoin นะครับ แล้วก็เหรียญต่างๆอีกมากมายนะครับอาถอนเข้าอ่า Faucet Pay ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Bitkub ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พี ที ซี เอ ดี เอส นะครับผมก็คือการดูเว็บไซต์นั่นเองนะครับ กี่วินาทีกี่วินาทีนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดคลิกเข้าไปให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมันมีโฆษณาเด้งนะครับ สักครู่ อ่า คลิกเข้ามานะครับ จากนั้นมันก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับผม อ่าแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ get เลยนะครับ อ่านี่ครับ เวลามันจะนับถอยหลังนี้นะครับ คือเรากำลังเยี่ยมชมเว็บไซต์อยู่นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรครับ เราแค่รอนะครับ รอเพื่อรับเหรียญนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ กดกาทิ้งเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะขึ้นมุมขวานะครับ มุมขวาล่างนะครับ รับ สิบแปด เหรียญนะครับ บวกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ อ่า มาจาก อะไรอ่ะ ปกติมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ อ่า นี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เลเวลนะครับ ก็คือเลเวลของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ อ่า มาดูลิงก์นะครับ ลิงก์ ลิงก์นะครับ อ่า การคลิกลิงก์นะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะครับ เป็นการ คลิกดูโฆษณานะครับ ใครขยันก็ได้เยอะหน่อยนะครับ มีภารกิจให้ทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็กดข้ามเหมือนเราโหลด ของตามเว็บตาม YouTube อะไรเวลาคนแปะลิงก์นะครับ เป็นการครอบลิงก์นั่นแหละครับนะ อ่า เราก็คลิกไปครับ อ่า เราก็คลิกไป มันเด้งเราก็คลิกทิ้งนะครับ อ่าก็มันเด้งแล้วคลิกทิ้งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ได้รับมาอีกห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับ อ่าก็ มีหลายอย่างนะครับอ่า นี่ครับก็คือ ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับว่า คืออะไรนะครับอ๋ออันนี้คือรับรางวัลความสำเร็จนะครับผม อ่านี่ครับรับรางวัลความสำเร็จนะครับ โอ้โหมีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมขอรับก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้คือไม่ไม่ต้องดูโฆษณาอะไรนะครับก็คือเป็นความสำเร็จของผมมันเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาพามาดูการถอนนะครับมาที่ Withdraw เลยครับผม ก็จะมีเหรียญ Coin Cash นะครับอ่าส่วนมากผมจะถอนเป็นอ่าบิตคอยนะครับบิตคอยแล้วก็ Dogecoin แล้วก็ Litecoin นะครับผม อ่าบิตคอยเนี่ยบิตคอยนี่ต้องถอนเข้ากระเป๋า FaucetPay เท่านั้นนะครับเนี่ยกระเป๋า FaucetPay ก็คือกระเป๋าตัวนี้นี่เองนะครับผมส่วนเหรียญอื่นๆนะครับที่ผมถอนอ่า Dogecoin เนี่ยก็จะเข้ากระเป๋า Bitkub เลยนะครับสามารถถอนเข้า Bitkub ได้นะครับดูตรงไหนว่าสามารถถอน เข้า Bitkub ได้นะครับก็นี่ครับถ้าแปลเป็นไทยก็ถอนเข้าโดยตรงนะครับถอนเข้าโดยตรงนะครับจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนห้าสิบ ห้าสิบเหรียญนะครับก็คือห้าสิบตรงนี้นะครับนี่นี่เหรียญตรงนี้นะครับ คือค่าธรรมเนียมนะครับอ่าส่วน Litecoin Litecoin ก็ถอนเข้าโดยตรงได้นะครับอ่าถ้าถอนเข้า FaucetPay นะครับก็คือมันจะขึ้นว่าถอนเข้า FaucetPay เท่านั้นนะครับผม อ่าค่าธรรมเนียมก็เท่ากันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนเป็นเหรียญอ่าอะไรเดีย Litecoin ดีไหม หรือ Dogecoin ดี แต่ผมว่าจะถอนเป็นอ่า Bitcoin Cash ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับไปที่ Bitkub นะครับ ถ้าเออเดี๋ยวผมจะบอกอีกนิดนึงนะครับถ้าว่าถอนเข้าอ่ากระเป๋า FaucetPay เนี่ย อ่าก็ จะเข้าเลยนะครับจะถอนเข้าเลยนะครับจะถอนเข้าเลย แต่ถ้าเข้า Bitkub เนี่ยต้องรอการยืนยันบล็อกเชนนะครับก็คือเข้าเหมือนกันแต่ต้องรอยืนยันบล็อกเชนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะฝากเหรียญอ่า Bitcoin Cash เข้าไปนะครับ มาที่กระเป๋านะครับกดคัดลอกนะครับ อ่ากด คอนโทรล วี นะครับวางเรียบร้อยนะครับอ่ากดถอนเลย อ่าโอเคนะครับมันบอกว่าทำรายการสำเร็จนะครับ คุณถอนเรียบร้อยนะครับผม อ่านี่ครับเหรียญเราก็ ไม่เหลือแล้วนะครับ อ่าก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะได้เหรียญเยอะนะครับถ้าเราขยันขยันนะครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูประวัตินะครับประวัติการถอนกันนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับ ถอนเข้าอ่ากระเป๋า Bitkub โดยผ่านอ่าคริปโต อ่า <laughs> Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Cash ส่วนอันนี้นะครับที่ผมได้ทำการถอนนะครับ ก็ ถอนไปหลายรอบนะครับ นี่นะครับหกครั้งนะครับ นี่ครั้งแรกนะครับ ถอนเป็น บี ที ซี นะครับ ผมถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ตอนนี้รอประมวลผลนะครับ รอประมวลผลก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่เชิญเพื่อน ก็จะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคนคนนั้นที่ทำนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็มีอีกหลายเว็บนะครับที่ผม อ่า ใช้เล่นฟรีอยู่นะครับ เนี่ยแถวๆนี้นะครับ มีอีกหลายเว็บเลย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับผม อ่า เดี๋ยวถ้าเหรียญเข้าตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดคลิปเข้าอีกทีนึงนะครับ อ่า ครับผมก็ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ถอนไปก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า ก็นี่นะครับ เหรียญ อ่า บี ซี เอช นะครับ Bitcoin Cash นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูประวัตินะครับ อ่า นี่ครับ ประวัติการถอนนะครับ อ่า ถอนไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ confirm เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาถอนชั่วโมงหน่อยๆนะครับผม อ่า โอเคนะครับ สำหรับใครที่ อ่า ต้องการเคลมเหรียญฟรีนะครับ เว็บนี้ก็ มีให้เล่นอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม